ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอทรายมูล ขอสรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ค่ะ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระหว่างวันที่ หกถึงแปด มิถุนายน กศน.อำเภอทรายมูล ร่วมกับ กศน.อำเภอกุดชุม และ กศน.อำเภอป่าติ้ว จัดทำโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ จัดทำคู่มือพัฒนาระบบการเรียนรู้ และการจัดทำห้องเรียนออนไลน์ ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภอกุดชุม วันที่ เก้า มิถุนายน กศน.อำเภอทรายมูล จัดโครงการปรับพื้นฐานการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา ณ กศน.ตำบลทรายมูล และ กศน.ตำบลนาเวียง วันที่ สิบห้า มิถุนายน กศน.อำเภอทรายมูล จัดโครงการอบรมระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา เอ็ม โอ อี Safety Center ให้กับนักศึกษา กศน.ณ กศน.ตำบลไผ่ และ กศน.ตำบลดู่ลาด วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน กศน.อำเภอทรายมูล จัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภอทรายมูล งานการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ สิบ มิถุนายน กศน.อำเภอทรายมูล จัดโครงการพัฒนาทางกายจิตสมองของผู้สูงอายุ ณ กศน.ตำบลทั้ง ห้า แห่ง ในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายน กศน.ตำบลดงมะไฟ จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ วิชาการทำแจ่วบองสมุนไพร ณ บ้านคำคอนปา ตำบลดงมะไฟ วันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายน จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ กศน.ตำบลไผ่ วิชาการทำสลัดโล ณ บ้านโคกกลาง ตำบลไผ่ สรช.บ้านดอนเขือง วิชาการทำมวยนึ่งข้าว ณ ศาลาประชาคมบ้านดอนเขือง วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มิถุนายน กศน.ตำบลดงมะไฟ จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ วิชาการทำแหนมหมู ณ บ้านคำแขนศอก ตำบลดงมะไฟ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน กศน.อำเภอทรายมูล จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพจำนวน ห้า กลุ่มดังนี้ กศน.ตำบลดงมะไฟ กศน.ตำบลดู่ลาด และ กศน.ตำบลไผ่ จัดวิชาช่างทาสี สรชบ้านดอนเขือง ตำบลทรายมูล วิชาช่างเชื่อม กศน.ตำบลนาเวียง วิชาช่างก่อสร้าง ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก มิถุนายน กศน.อำเภอทรายมูล จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ จำนวน หก กลุ่มดังนี้ กศน.ตำบลทรายมูล วิชาการทำปอเปี๊ยะทอด กศน.ตำบลไผ่ วิชาการทำน้ำชาไทย กศน.ตำบลดู่ลาด วิชาการทำไก่อบโอ่ง และวิชาการทำไก่นึ่งสมุนไพร กศน.ตำบลนาเวียง วิชาการทำวุ้นแฟนซี และวิชาการทำพรมเช็ดเท้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน กศน.อำเภอทรายมูล จัดโครงการคลังอาหาร ทำหลุมแกงอ่อม และหลุมต้มยำ ณ กศน.อำเภอทรายมูล วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน กศน.อำเภอทรายมูล จัดโครงการพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมยางรถยิ้มได้ ณ สรช.บ้านดอนเขือง ตำบลทรายมูล วันที่ สามสิบ มิถุนายน กศน.อำเภอทรายมูล จัดโครงการพัฒนาทักษะชีวิต วิชาการทำสวนหย่อม ณ กศน.อำเภอทรายมูล ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน กศน.อำเภอทรายมูล จัดโครงการอบรมดิจิทัลชุมชน หลักสูตร สิบสอง ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลทั้ง ห้า แห่ง งานจัดการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ สามสิบ มิถุนายน ห้องสมุดอำเภอทรายมูล จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ ตลาดสดเทศบาลอำเภอทรายมูล งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย กศน.อำเภอทรายมูล เข้าแถวเคารพธงชาติ เพื่อแสดงความรักชาติและรำลึกถึงบรรพบุรุษไทย ทุกวันจันทร์ ณ กศน.อำเภอทรายมูล วันที่ สาม มิถุนายน นางมาลี พิณศักดิ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอทรายมูล เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ในช่วงเช้า กิจกรรมจิตอาส ษา และร่วมถวายเครื่องราชสักการะพานพุ่ม และพิธีถวายพระพรชัยมงคลในภาคค่ำ ณ หอประชุมอำเภอทรายมูล กศน.อำเภอทรายมูล ขอจบการสรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ